เคยถามอะไรที่แบบว่า คำตอบยากๆไหมพี่เดย์
ไม่ถาม คือได้ตอบได้หมดนะ
อืม
เฮ้ยใครใครถามอะไรมามันไม่มีคำถามที่แบบอุ้ยไม่ขอตอบไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ได้ตอบเขาได้หมดแล้วเขาก็เลยไม่รู้จะถามอะไรไง
<laughs>
เด็กๆน่ะนั่งรถไปทำงานเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามสิบ กิโลมันใช้เวลาร่วมชั่วโมงอ่ะ
ครับ
เขาไม่หยุดปากเลยเขาจะถามเห็นอะไรเขาถามตลอดเขาเป็นเด็กช่างซักช่างถามอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วเด็กจะไม่ เงียบไม่มีเด็กจะตอบเท่าที่เด็กจะตอบได้หรือมีเหตุผลอะไรที่จะตอบให้เขาเข้าใจแล้วก็บางคำตอบถ้ามันตอบไม่ได้จริงๆเอ่อพอ
ครับผม
ช่วงเนี้ยหนูรู้ไปหนูก็ไม่เป็นประโยชน์แล้วหนูก็จะจำไม่ได้พอโตสักระยะหนึ่งหนูจะเข้าใจของหนูเอง
อืม อ่าพี่เดย์เลี้ยงอ่ำมานานขนาดมีช่วงเวลาไหนที่ลำบากที่สุดไหมฮะ
ลำบากที่สุดคือช่วงน้ำท่วม
ช่วงภาวะแบบ
โอ้โหคือมันเหมือนกับมีมรสุมในชีวิตหนึ่ง
อย่างนั้นใช่ไหม
เราต้องแยกกับ แยกกับแฟน
อ่าฮะ
แยกกับแฟนเนี่ย ไม่ใช่ว่าแฟนทิ้งหรืออะไรหรือเป็นเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
คือยังยังยังอยู่ด้วยกันได้ดีแต่แบบว่าเราเจอมรสุมเรื่องโดนภาษีย้อนหลัง
อ่าฮะ
โดนบริษัทโกงที่ทำงานที่โกง
อ่าฮะ
แล้วก็น้ำท่วมบ้านเสียหาย
อือฮึ
ในขณะที่ ต้องย้ายบ้านใหม่ในขณะที่ลูกจะต้องเข้าปหนึ่ง
อือฮึ
ทุกอย่างมัน ประดังกันหมด
มันค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย
แล้วก็ไม่มีงานทำ
อ่าฮะ
ใครช่วยเหลืออะไรฉันได้นอกจากฉันจะกระเสือกกระสนดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองแล้วก็เพื่อให้ลูก
อือฮึ
ยังอยู่ได้ไม่ใช่ว่าปัดภาระไปกระเด็นไปหมดไม่ใช่
อือฮึ
เราก็ต้อง ตั้งสติแล้วก็ประคองลูกลูกก็เห็นในยุคในช่วงนั้นในนั้นว่าเราลำบากมันก็เห็นมาด้วยกันเพราะฉะนั้น เขา น้ำมันท่วมอ่ะน้ำมันท่วมถึงเอวอ่ะ
อือฮึ
แล้วเราจะต้องเข้าบ้านโดยที่ เรากลัวเขาจะตกน้ำไปแล้วเด็กอ่ะเชื้อโรคเชื้ออะไรอ่ะเกิดขึ้นสมองเหมือนอย่างที่เป็นคนอื่นอ่ะเราก็ต้องให้เขาขี่คอแล้วมือก็ถือของพลุงพลังแล้วเราก็ต้องไขประตูสารพัดที่แบบมันต้องคอยดูว่าเอ๊ะตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นว่าเราลำบากแค่ไหนและตอนมาทำบ้านทำคอนโดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเห็นว่าเราเหนื่อยขนาดไหนที่จะต้องประคองและต้องไปวิ่งทุกอาทิตย์ที่ต้องไปเยี่ยมเขาที่ต่างจังหวัดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เพราะว่าเขายังเด็กอยู่เราจะทิ้งเขาไปเลยทีเดียวไม่ได้
ครับ อืม อือฮึ ครับ อือฮึ พี่เดย์เหมือนกับเคยพยายามจะสร้างครอบครัวที่มีครบทุกอย่างพ่อแม่ลูก
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็คือเขาก็ได้เรียนรู้เขาเองเพราะว่าเราต้องมีก่อนเรา
ครับ
เราไม่ใช่ว่ามีลูกแล้วก็ไปหาพ่อ
อือฮึ
ตอนนั้นน่ะเราก็คิดว่าเราพร้อมแล้วก็คือ เรามีงาน มีแฟน
อือฮึ
มันก็เหมือนครอบครัวทั่วไป
ครับ
แล้วเอาหมามาเลี้ยงเป็นลูกตามประสา
อ่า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 
แล้ววันหนึ่งเราก็คุยกันเล่นๆว่าถ้ามีลูกเป็นคนได้ก็ดี เขาก็ชอบด้วย
อ่าฮะ
จนวันหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าข้างบนเขาก็มอบเด็กคนนี้มาให้เราคิดว่ามันเป็นสวรรค์เนี่ยเขาเห็นแล้วว่าเราตั้งใจแล้วเขาก็มอบมาให้
อ่าจังหวะจังหวะ ครับผม
เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือน้องสาวเราเนี่ยมีแฟนแล้วแล้วแฟนก็ทิ้งไปมีลูกติดอยู่คนหนึ่งเขาก็เลี้ยงลูกเขามาจนโตระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ทำงานแฟนกลับมาคืนดี
อืม อืม อืม
แล้วเกิดท้องในช่วงท้องเนี่ยแฟนทิ้งไปอีก ตอนนี้แหละในเมื่อจะต้องทำงานในเมื่อจะต้องเลี้ยงลูกอีกคนหนึ่งในเมื่อจะเลี้ยงดูตัวเอง
อืม
เดย์รู้เลยว่ามันเป็นปัญหาใหญ่และถ้าเลี้ยงลูกเด็ก
มันไม่ไหว ครับ
แล้วไม่ต้องไปทำงานแล้วจะเอาอะไรที่ไหนกินเราเลยบอกว่าไหนๆอะเราเลี้ยงมาหลายรุ่นแล้วอันนี้คือสายเลือดของเราเองมาเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลตัวเองแล้วก็เอามาเราจะเลี้ยงเองแต่เราไม่ได้บอกว่า
ครับผม อืม
ไม่ต้องมายุ่งนะคือเขาก็ยังเป็นแม่อยู่
อืม
เขาก็ยังมีสิทธิ์เป็นแม่ของเขาอยู่เพียงแต่ว่า สิทธิ์ทุกอย่างแล้วเราเลี้ยงน้องมาน้องเราก็รู้ว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกเขารอดก็ถึงได้เอามาไว้ที่เรา
ครับผม อ๋อ
แล้วคิดเหรอว่าเด็กจะลำบาก
ฮะ
ตกลงเนี่ยเด็กมันมีบุญมากกว่าที่จะไปอยู่ลำบากกับแม่
ครับผม
ของเขาที่ให้กำเนิดแต่มาอยู่กับแม่อย่างเราที่เราจะดูแลให้เขาได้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 อยู่ในจุดที่ดีกว่า
ฮะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ไม่สำเร็จที่จะเป็นครอบครัวแบบพ่อแม่ลูก
แต่เขาก็ได้สัมผัสกับความที่มีเขาเขารู้ว่าเขามีพ่อเออคือคนนี้นะเขารู้ว่าเรามีแม่นะคนนี้นะ
เกิด กับกับกับของพี่เดย์เองมันเกิดอะไรขึ้นพี่ทำไมพี่เดย์สุดท้ายพี่เดย์บอกว่าพี่
คือเราเรา อย่างที่บอกไงเรา
พี่เดย์เลิกกับเขาเอง
ใช่เราเกิดปัญหาตรงจุดนี้ไง เราไม่ไม่มีเวลาพอที่จะดูแลคนสองคนในเวลาเดียวกันพร้อมกับเอ่อการงานอาชีพอะไรได้
ฮะ ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งเอ่อแฟนของเดย์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะห่างมากแล้วมันเป็นการเห็นแก่ตัวกันไปหรือเปล่าเพราะแฟนของเดย์เนี่ยเป็นลูกคนเดียว
อือฮึ
เขาน่าจะมีพอเขาเขาเริ่มเลี้ยงอ่ำเขาเริ่มรักเด็กเขาเริ่มมีเด็ก
ครับ
แล้วเขาจบปริญญาโทสังคมของเขาก็มี
ครับ
มันฟังทุกวันอย่างที่เดย์บอกไงฟังทุกวันเพื่อนฝูงเฮ้ยมึงมึงบ้าเปล่าวะมึงอยู่กับอย่างนี้ได้ไงแก่ก็แก่ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยแล้วมึงเอาลูกใครมาเลี้ยงนี่แหละคือคือคำที่เขาต้องฟังทุกวันทุกวันทุกวันจะมีวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า
อื ม
เราไม่อยากจะมัดกรรมไว้ตลอดเวลา
อือฮึ
เราเราไปหาพระซึ่งเราเราก็สงสัยว่าเราเกิดมาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
หลวงพ่อก็บอกว่าอืมไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากไม่เคยดูหนังเหรอหนังไทยโบราณอ่ะเขาสาบานตลอดอ่ะเวลาเข้าโบสถ์อ่ะจะรักกันทุกชาติไปแต่มึงจะรู้ไหมว่าชาติหน้ามึงเกิดเป็นหมาเป็นแมวมึงจะเกิดเป็นอะไรเราถึงได้เห็นอะไรประหลาดประหลาดเห็นคนแต่งงานกับต้นไม้เห็นหมารักกับแมวเห็นลิงอยู่กับหมาหรือว่าเห็นคนแก่มากๆผู้หญิงกับเด็กวัยรุ่นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นกรรมที่ผูกติดกันมาเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดกันซะใน
อืม ฮะ อือฮึ
มันผูกมาเจอกันแล้ว
ครับ
ถ้าเรายอมตัดซะในชาตินี้หรือเราก็คิดว่า อีกอีกในแง่มุมหนึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ถึงเวลาเราก็ อาหารที่ว่าอร่อยเราก็เคยกินแล้วอ่ะ
อือฮึ
เราจะมานั่งกินอยู่ทุกวันทุกวันเราก็ไม่ได้ว่าอยากจะรู้รสแล้วแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีหน้าที่ดูแลมันดีกว่าไหมเขาก็จะมีทางของเขาเราก็จะมีเวลาของเราเราก็คุยกันอย่างนี้ในลักษณะนี้
อือฮึ พี่เดย์ขนาดไปหาไปปรึกษาพระเลยเหรอฮะว่าทำไมเราเกิดมาเป็นอย่างนี้
คือถามทุกคนไม่ใช่เฉพาะพระแล้วก็ถามตัวเองแล้วก็อ่านหนังสือเยอะมากถึงจะเพราะเรารู้ตัวว่าเราเป็นอย่างนี้ไงแล้วเราเป็นคนเปิดเผยแล้วเราเป็นคนสว่างไสวแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้น
ครับผม
เราก็พยายามศึกษาแม้กระทั่งคนรอบข้างศึกษาแม้กระทั่งรุ่นพี่ศึกษาแม้กระทั่งเพลงสีดาว่าทำไมเขาต้องฆ่าตัวตายศึกษาดูหนังเรื่องเพลงสุดท้ายเฮ้ยทำไมมันจะต้องตายอีกแล้ว
อืม
แล้วถ้าเป็นฉันน่ะถ้าเกิดฉันมีความรักอย่างเขาฉันต้องตายด้วยเหรอ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วฉันตายไปนี่ฉันเป็นคนโง่หรือเขาเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฉันจะอยู่ยังไงโดยที่ไม่มีเขาแต่แต่แต่ถ้าจะไม่มีเขาเลยก็เหมือนเจ้าสาวกลัวฝนไม่รู้รสรู้หวานรู้มันแล้วจะมารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นยังไง
ครับ มี มีรู้มันเนี่ยพี่เด
มันมันต้องมีทุกรสไง เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมันมันมีทุกรสนึกออกไหมแต่พอรู้แล้วเนี่ยเราไม่ติดกับรสมันก็จบละ
<laughs> อ่าอ่าอ่าฮะ อ่า
เรารู้ละเหมือนกับเราเราโอเค ก็แค่นั้นแล้วเราก็รู้ว่าเราควรจะเดินทางยังไงต่อไป
อือหือ
เนี่ยมันมีแต่คนบอกว่าโอ๊ยโอ๊ยอย่าไปเลียนแบบมันเป็นอะไรไม่ดีแต่ไม่เคยมีคนบอกว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันไม่หายอยู่แล้วแต่ไม่มีใครไปสอนเลยว่าควรจะดำเนินชีวิตแบบไหนมากกว่า
อืม ฮะ
เราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
สุดท้าย อ่าเป็นเพราะว่าเรา concentrate กับเรื่องลูกหรือเปล่าฮะ
ใช่
เราอยากจะ
ใช่ เรามานั่ง
ดูแลคนเดียว
เราดูละครเยอะพี่จีน
อ่าฮะ
เราดูละครเยอะอย่าว่าแต่ผู้ชายผู้หญิงอะผู้ชายรักมากผู้หญิงรักมากมีลูกปุ๊บ อ่ะผู้หญิงเกิดเป็นมะเร็งเกิดเป็นเอ่อเม็ดเลือดขาวกินกันเองตายหรือว่าอยู่ดีๆเดินหัวฟาดบันไดตาย
อืม นะฮะ
อ่ะผัวรักลูกมากแต่ดันแต่ก็ต้องมีเมียใหม่แล้วมีลูกใหม่
ครับ
เมียใหม่จะรักลูกเราไหม
อ๋อ
ลูกใหม่ จะดีกว่าลูกเราไหม อาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีแต่ชั่วโมงนั้นเราไม่รู้แต่ชั่วโมงนี้ลูกเรายังเล็กเกินไปและเราก็อายุเยอะแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันควรจะแยกเป็นสัดส่วนดีไหมว่าอันนี้คือส่วนของเรานะ
อืม
อันนั้นคือส่วนของเขานะเราเลิกกันแล้วเราจะได้เป็นชิ้นเป็นอันของใครของมัน มันจะได้ไม่คลุมเครือ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีอย่างฟ้องร้องกันไม่จบไม่สิ้น นักร้องลูกทุ่งกับดาราอะไรเนี้ยแล้วลูกกับมันมีปัญหาเราไม่อยากนี่ไงเราเห็นไอ้ปัญหาพวกเนี้ยเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า อ่ะแต่เขาก็เขาก็บอกว่าเขารักลูก
รักลูกแล้วมันเป็นปัญหาไหมล่ะรักไหมล่ะนั่นขนาดลูกเขาจริงๆและนี่ถ้าไม่ใช่ของเขาล่ะ
เหมือนกันไม่ใช่เหรอ นี่หมายความว่าถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่ง เราไม่อยู่แล้วเขาจะไม่รักลูกเราเหมือนเดิมแล้วเหรอ
ใช่ แน่นอนถ้าเขามีของเขาพี่จีน
อืม
ระหว่างลูกเมียอีกเมียนึงกับอีกเมียอีกเมียนึงอย่าบอกว่ารักเท่ากันเลยนะ
อืม
รักกับรักเท่ากันแต่ในการปฏิบัติใครจะมีคน
ขนาด ครับ
protect มากกว่ากัน ถูกไหม
อ่าฮะ
อีกคนนึงไม่มีใคร protect เลยอีกคนนึงเขาก็ต้อง protect คนของเขามากกว่า
ครับ
อันนี้เป็นมันเป็นสัจธรรมอ่ะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ในการมีใครรักลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเองบ้าง
ขนาดลูกตัวเองสองคนยังรัก
ยังไม่เท่ากันเลยเออ
ไม่เท่ากันเลยนะ อืมสุดท้ายพอเลือกพอเลือกได้เราก็เลยตัดสินใจว่า แยกกันดีกว่า เราเลี้ยงลูก ชัดเจนไปเลยว่ะ
ใช่ เราโฟกัสมาที่ลูกแล้วทุ่มเทไปที่ลูกเพราะว่าด้วยแรงด้วยแรงกายแรงเงินแรงงานขนาดนั้น จริง ๆ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดที่เราสงสารเขาแล้วเราเห็นใจปกติกระเทยไม่ค่อยอยากจะแบบ
ครับ
อยู่คนเดียวง่ายๆหรอก
อืม
พี่จินช่วงที่เรามีปัญหาไม่ว่าจะโดนภาษีย้อนหลัง ไม่ว่าจะโดนเรื่องเอ่อไม่มีเงินใช้
ครับ
แต่เราต้องจ่ายเนี่ยค่าคอนโดเราต้องจ่าย
อืม
ผ่อนธนาคารทุกเดือน มันมีค่าใช้จ่ายทุกเดือน ไม่จ่ายไม่จ่ายเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยเดือนละ สามหมื่น บาท
โอ้โห
แล้วไม่มีรายได้เลยพี่จินคิดว่าไปเอาจากไหน
จะไปจะไปเอาที่ไหนมาจ่ายใช่ไหม
เงินจากแฟน
อ๋อ
แม่แฟน พูดเอ่อ ไอเนี่ยโปรเทคเราเป็น หลักล้านนะปี
อ่าฮะ
กี่ปีสองปีสามปีที่เราไม่ได้มีงานทำอะ
ครับ
เลี้ยงลูกด้วยเลี้ยงเราด้วยแต่เวลาเดินไปสังคมภายนอก
อืม
คนกลับมองว่าเราเป็นฝ่าย support เขา
เออทำไมเป็นอย่างนั้น
นี่คือสังคมมองไงก็เหมือนกับที่อีพ่อแม่มันสอนให้ลูกมันมองกระเทยเป็นอีกแบบนั้นอะ
อ๋อ
เพื่อทำหน้าที่ภรรยา ที่ดีที่สุด ได้แต่เราสามารถไม่ใช่เป็นภรรยาไม่ได้นะเป็นภรรยาก็ได้ฉันก็สามารถทำหน้าที่ภรรยาได้แต่ดีที่สุดของเขาถ้าเขาหมายถึงว่าจะต้องคลอดลูกให้เขาอะ
อืม
มันทำไม่ได
ไม่มีทาง
้ ผู้หญิงจริงๆยังไม่ได้ยังทำไม่ได้เลยบางคน